สวัสดีเจ้า ช่วงนี้ตี้บ้านของปอยมีงานขาวดำติดต่อกันสามงานเลยนะเจ้า วันนี้ปอยก็เลยมาจ้วยเปิ้น แล้วก็ได้มาจ้วยเปิ้นแป๋งเหรียญโปรยทานนะเจ้า เอาไว้ผุยเวลาตี้เฮาจูงศพเข้าป่าเฮ่วหรือว่าป่าจ๊าเจ้า ก๋านผุยเหรียญโปรยทานนี่นะเจ้า ก็เปรียบเสมือนกับก๋านซื้อตางหื้อกับผู้วายชนม์นะเจ้า หื้อตลอดเส้นทางตี้เดินทางไปสู่ภพภูมิตี้ดี หรือว่าเส้นทางหลังความต๋ายนะเจ้า เป๋นไปด้วยความราบรื่นตลอดเส้นทางเจ้า นี่เลย เฮาก็จะเอากระดาษใส่นะเจ้า แล้วก็เอาหนังว่องแฮดๆ นี่ มันจะเป๋นชุดอย่างอี้เลยนะเจ้า สมัยนี้มันทันสมัยเนาะ มีตึงสีขาว สีชมพู สีเขียว มีนี่หมดเลยนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นงานศพหรือว่างานขาวดำเนี่ย เปิ้นจะนิยมใจ๊เป๋นสีขาวดำ แต่ว่าบางงานเปิ้นก็จะใจ๊สีสดใสอี้นะเจ้า แล้วแต่เนาะว่าใผถือบ่ถือ